บอกไรอะบอกไรอะไม่รู้แปลว่าอะไรแต่อยากพูดอ่ะ
<laughs>
พี่ชอบ
ชั้นสอง
น็อกน็อกน็อกบ้านน็อก
เออนั่นแหละน้องละ บ้านนั้นเหลือตัวเดียว
ช้าดิพี่กิน
เออกำลังไปหมายถึงว่ามีมีมันอยู่บ้านเดียวกันสองตัวน็อกไปหนึ่งตัวแต่ตี้มันอะครบตี้
ช้าดิ
เออชาร์จแล้ว
ไปแล้วฝันร้าย
คุณจุดของคุณห้าสิบดาวครับไปแล้วฝันร้ายกูเป็นไงฝันร้ายรถติดไอ้สัส
เอ้า
อ้าว
ฝันร้ายกูรถแปะเลย
<laughs> ฝันร้ายก็ชนบ้านแล้วเฮ้ยนอกรับตัวนึง
ชั้นสองไปชั้นสอง ไปไหม
เฮ้ยออกขวาบ้านอีกตัวหนึ่งโอ้โหอะไรวะเนี่ยเฮ้ยมึงดูดิโง่
เออ
ไอ้เหี้ย
ไม่ต้องไม่ ไม่ต้องลองพี่ที่มันที่มันยืนเงื้อๆเพราะพวกผมกระสุนหมดละ
ไม่ใช่
อ๋อ
ฝันร้าย
ไอ้ฝันร้ายมันไอ้สัตว์
ไม่มันไม่ได้กระสุนมันบอด
ไอ้เหี้ย
กูเห็นแล้วแต่กระสุนมันบอดแล้วมึง
คุย
ฆ่ามึงอ่ะ
ไม่ไม่ได้ฝันร้ายมานะฝันร้ายพี่กิน
ฝั่งตรงข้าม
มันตัวที่มันฆ่ามึงอ่ะมันนั่งแบบรูดมึงยิ่งนิ่งเลยอ่ะ
ตัวนี้ตัวนึง
ไอ้เหี้ยกูซึมเลย
<laughs>